สวัสดีครับทุกคนผมเดียจากช่อง DearLy
เจอนี่
วันนี้เรากันอยู่กันที่ Pumpkin Art Town นะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี วันนี้เราจองทริปล่องเรือกันไว้ในซีรีส์ของตามหลานเที่ยว
ใช่ตามหลานเที่ยวไม่ได้พาหลานเที่ยวนะหลานพาเราไปเที่ยว
ใช่หลานพาเราไปเที่ยวก็ตามหลานเที่ยวนะครับ
<chuckles>
เราจองแพ็กเกจเอาไว้เนาะล่องเรือ1ชั่วโมงนะครับของ Pumpkin Art Town Pumpkin Art Town เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับ
แหล่ง activity ของครอบครัวเนอะ
แหล่ง activity ของครอบครัวละกันนะก็มีคาเฟ่นั่งชิลๆสำหรับผู้ใหญ่ได้ แล้วก็มีร้านอาหาร
มี playground
แล้วก็มี playground สำหรับเด็กๆนะครับ
เด็ก
ก็อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ถ้าใครสนใจก็ลอง search หาใน Google ได้เนาะแล้วก็ไปดูในตาม Facebook ของเขาว่ามีอะไรให้มาทำ activity ที่นี่ได้บ้าง
ๆใช่ใช่
ประมาณนั้น
activity เด็กเยอะมาก
ใช่ใช่ก็ลองมากันดู
มีผ้าบาตงบาติกอะไรก็ตามโปรแกรมเขามันจะมีแพ็กเกจก็ลองไปดูแต่วันนี้เราซื้อแพ็กเกจแบบล่องเรือ
ใช่โอเคแต่วันนี้เราซื้อแพ็กเกจล่องเรือมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวณตอนนี้เรารีบมากแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูล่องเรือ
พาไปล่องเรือก่อน
เดี๋ยวเราพาไปล่องเรือก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดสรุปให้ฟังว่าหลังจากล่องเรือ1ชั่วโมงเนี่ยเราได้อะไรแล้วเรารู้สึกยังไงประทับใจอะไรบ้างเนาะไป
ไป
เดี๋ยวเรา มาละ ท่าเรือ อันนี้เป็นเรือที่เราจะล่องกันนะครับ
อะไรนะนี่ก็เรือเนี่ยนี่ก็เรือ
นี่พาหลานเที่ยวครับวันนี้
หลานเที่ยวเหรอครับ
ใช่ใช่พาหลานเที่ยว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่โซเฟอร์เรียกโชเฟอร์ใช่ไหม
กัปตันครับกัปตันครับ
กัปตันกัปตัน
มันรถเมล์เลย
กัปตันกัปตัน วันนี้สมาชิกเรามีทั้งหมด
เท่านี้แหละ
ให้กูนั่งนี้ว่ะ
อันนี้นะ
กูไม่นั่งนี้
เดี๋ยวมีบีบอะไรก่อนไหมครับหรือว่าไปได้เลย
ก็อันนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ต้องดูนะ
เป้าหมายแรกก็คือวัดโบสถ์แล้วหลังจากนั้นก็จะไปให้อาหารปลาใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็จะ return กลับมาเพื่อที่ดูวิถีชีวิต ริมเม่น้ำเจ้าพระยาประมาณนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกู๊ดครับ โอเคบอกเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเลยนะครับบริการดีมากเลยเดี๋ยวเราจะออกเรือกันแล้วนะครับ
ระวังอาหาร
อาหารปิวอ่ะงั้นผมก็ต้องมานั่งคุมอาหารสิเนี่ย
ลูกค้าจะทานอาหารก่อนไหมครับหรือว่าจะทานอาหาร
เดี๋ยวสลับกันทานก็ได้ครับโอเค เดี๋ยวเราโอ้โห มาแล้ว จริงๆวิวมันก็สวยมากนะ แล้วก็ บรรยากาศดีอ่ะ อากาศไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
พัด
ลมมันพัดไม่ร้อนหรอก
มันเดินเรือ
ใช่ ก็พาลูกๆหลานๆอ่ะอย่างหลานๆ แทงน้ำ เขาก็จะตื่นเต้นดูนู่นดูนี่เนาะเรือก็สวยนะมีพ็อปอะไรให้ถ่าย
สะอาด
สะอาดสะอาด พนักงานบริการดี
ด้านขวามือเนี่ยครับจะมีนกใช่ไหม
โอ้ นี่มันจะมีนกนะด้านขวานี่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  นก นก
ไม่ใช่นางนวล
อยู่ข้างบนมันยอดต้นไม้ตัวนึงอะ
โอ้สวยสวยสวย จริงๆถ้าใครมานี่เคยขับรถ
เอาโกโก้ไหมเอาโกโก้ไหม
ผ่านสะพานข้ามเม่น้ำเจ้าพระยานะ โอ้นี่หนูนก
เท่เท่
ต่อใครที่
แทงน้
แทงน้ำสนใจ
สนใจแทงน้ำ ร้านสนใจแทงน้ำ ถ้าใครเคยขับรถผ่านเเม่น้ำเจ้าพระยานะ ถ้าไม่มาลงดีๆ หรือมาลงล่องเรืออยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยแม่น้ำมันกว้างมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย เอาจริงๆว่ายข้ามฟากนี่เหนื่อยอะบอกตรง ถามความรู้สึกคุณแม่ดีกว่าพาลูกมาอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
แม่ชอบเอง
คุณชอบไหม
ชอบไหม ชอบ ชอบ มีอาหารให้กินแต่ว่าไม่ได้เลือกนานเอาแค่ชั่วโมงเดียวก่อนไม่รู้ว่าแบบจะรู้สึกยังไงบ้าง แต่ว่าก็โอเคแต่วันนี้ยังไม่ได้นอนเลย
แล้วตอนนี้แดดร่มแล้ว บรรยากาศดีมากเลยบอกเลยนะตอนนี้ ให้ดู นี่ เป็นไงครับกินอะไรอยู่ครับ
กินสะดวกอยู่สบาย
กินอะไรนะ
กินสะดวกอยู่สบาย
กินสะดวกอยู่สบายโอ้โหนี่ ของกินอยู่คนเดียวปล่อยให้เขากินไปปล่อยให้เขากินไปนี่เราถึง เป้าหมายแรกก็คือวัดโบสถ์ถ้าใครเคยมาเนาะก็จะเห็นเลยเนี่ย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เนาะแล้วก็พระพุทธชินราช นี่นี่พระพุทธชินราชหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวแวะให้อาหารปลาตรงนี้ปลาก็เยอะๆ เฮ้ยสนุกอ่ะสนุก ชอบบรรยากาศดีมาก
ไม่ร้อนด้วย
เย็นวิว
หน้าหายเวอร์ละหน้าหายเวอร์ละ
เริ่มชินละ
เย็นเย็น
เริ่มชินละเริ่มชินละ
เริ่มชินละเอาของกินให้หน่อย
ครับแต่คนข้างหลังนี่ก็กินอย่างเดียวเลยนะน่ะ
เอาเป็นไฟ
เดี๋ยวสอบถามก่อน จากที่ Pumpkin Art Town จนมาถึงระยะเนี้ยประมาณกี่กิโลครับ
ไม่แน่ใจครับแต่เราวิ่งมาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับผม
โอ้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ได้ครับ
เอาเหรอ
ได้ครับ
เร็วมากเลย โอ้ครึ่งชั่วโมงคือเร็วมากเพราะว่าวิวมันสวยนะแล้วก็ บรรยากาศมันดีมันก็เพลินอ่ะเนี่ย นั่งเพลินเลย
Take view take view
ใช่ใช่ มันไม่เหมือนกับนั่งเรือในทะเลนะอันนี้มันจะสบายกว่ามันไม่มี
มันเป็นแม่น้ำ
สเปรย์
คลื่นกระแทก
ไม่มี
แอลกอฮอล์นะครับฉีดได้
อ้าว
ปลาเยอะมาก
เอาแล้วเอาแล้ว
แนะนำว่าให้ตรงหัวเลยก็ได้ครับเพราะว่าท้ายเรือมีอาหารเดี๋ยวมันจะกระเด็น
อ๋อ
ตอนให้อาหารปลาปลามันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นน้ำกระเด็นเต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อโอเคคือจุดให้อาหารปลา ที่สนุกที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยคือตรงนี้ตรงวัดโบสถ์นี่แหละแต่จริงๆเราก็เคยมานะแต่ว่าเราเคยมาคือเอ้ย
ใช่เรามา ทางบกเรามาทางบก
เรามาทางบกเราไม่เคยมาทางน้ำ
ทางน้ำพี่เดียมาแต่ลากไก่
ปก
เป็นอาหารปลาครับกล่องใหญ่เลย
โอเคนี่อาหารปลานะ
ปลาด้วย
นี่เยอะด้วย
กล่องใหญ่
ถูกใจฟู้ดเลย
ให้สนุกเลย
ปกติตุ๊กกูปกติตุ๊กกูก็ชอบมาทางน้ำอยู่แล้วนะครับ
ให้ป๊าป๊าให้
ชอบไปตีน้ำแถวรัชดาใช่ไหมเรา
เฮ้ยไป กับพี่อะฮะ ไม่เอานะไม่เอา นี่
ดูปลาดูปลา
ดูก็นี่
เปิดซิงเปิดซิง
อาหารปลาอาหารปลา
ดูปลาปุ๊บพับปุ๊บพับ
ครับเดี๋ยวครับ
โอ้โหตุ๊กกูก็เอาโยนไปไกลๆเลยนะ
แล้วต้องสิ
อ่ะ
ตั้งหลับตั้งลำก่อน
ให้เขาตั้งหลักก่อนให้เขาตั้งหลักก่อน
ครั้งสองครั้งแรกมันจะเรียกปลามาก่อนครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
หัวเราก็แบบว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวายสวายอุ้ย
เริ่มมาแล้ว
อุ้ยสว่างโอ้โห
แหม
ว้าว
เอาละเยอะมาเยอะมาเยอะไหม
น้ำก็ไม่ใช่น้ำทะเล โอ้ยมีปลาตะเพียนด้วย โอ้โน่นโน่นดูดูดู มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมันตี <laughs>
ผมใสขนาดแบบเห็นว่ายผ่านเลยเนี่ย
ใช่ใช่ปลาเยอะมากนะครับตอนนี้ปลาเยอะจริงๆปลาเยอะจริงๆเนาะ สนุกไหมสนุกไหม สนุก วิวดี
มาก นี่ตูมเลย
แนะนำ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 อันนี้แนะนำจริงนะ
ปลาว่า
เดี๋ยวเราจุ่มลงไปให้ดูปลาดีกว่า เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงเขาเรียกอะไร
เวิร์กแม่น้ำใหญ่
เวิร์กแม่น้ำใหญ่เวิร์กแม่น้ำใหญ่ก็ถ่ายรูปสวยๆนะ ไปดูแต่วันนี้เสียดายไม่ได้เอากล้องใหญ่มา สนุกไหม สนุกไหม
ไม่สนุกเลย
กินอร่อยไหม
กูสนุกไหมลูก
สนุก
ถามใหม่กูดไม่สนุกใช่ไหม กูดไม่สนุกใช่ไหม ไม่ตอบไว้แสดงว่าสนุกเว้ย
บ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบายนี่กูดเองนะครับ กูดมาล่องเรือครับ ให้อาหารปลาครับ แล้วก็กินขนมอร่อยมากเลยครับ
ที่ไหนที่ไหนลูกที่นี่ที่ไหนมาล่องเรือกันที่ไหน Pumpkin Art Town Pumpkin Art Town โอเครู้เรื่องรู้เรื่องโอเค เนาะก็คงรู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองเป็นกัปตัน
เรื่องหน่อยครับอันนี้จะเป็นคันเร่งขวาจากนี้เวลาจะเราต้องเร่งขึ้นมาแต่ว่า ค่อยๆดึงไม่ได้ไปแล้วกันว่า ค่อยดึงค่อยดึงทีนี้เวลาเรามองไปตรงข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆลงไป
เบาได้เบาลงเบาได้เบา
ได้เบาได้เบา
พอแล้วดีกว่า
เก่งครับเก่งครับเจอกับตันใหม่เก่งครับ
แค่ไปขับแป๊บเดียวนั่งเก่งกันเลยเนี่ย เก่งกันเลยจริงๆเหรอเนี่ยลูก สนุกมากสนุกมากมากันนะครับ
คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าอยู่นะ
ทริประยะสั้น
ไม่ร้อนด้วยลมก็เย็น
จิระยะสั้นนะไม่ร้อนไม่ร้อนนะเย็นสบายดีแล้วก็ เนี่ยมันจริงๆต้องมา สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้นะ
เอาสักกี่โมงดีคะพี่แค่แบบถ้าจองแล้วแบบอากาศจะโอเครอบสัก
ตั้งแต่4 โมง3 โมง 4 โมงครับ
3 โมง 4 โมงนะ
ครับผม
มากันได้นะมาตามรอยพวกเราได้
ทุกคนก็จะไม่ได้คิว3 โมง 4 โมงเพราะทุกคนอยากได้
3 โมง 4 โมง
3 4 5 6ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยเนาะบรรยากาศก็ดี จริงๆตรงนี้ก็คือเวิ้งที่ใหญ่
พอแม่น้ำ
ของแม่
จุดถ่ายรูป
ถ่ายรูปสวยแล้วเวิ้งสวย ก็น่าจะสักประมาณสัก300 เมตร100 เมตร
ลงไปก่อน
ลงไป
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะคะพี่กัปตันชื่ออะไรคะ
ชื่อฟุกครับผม
อ๋อพี่ฟุกพี่ฟุกเป็นกัปตันเรือให้เรา
กัปตันเรือให้เราในวันนี้นะถ้ามาเจอกับกัปตันฟุก
ต้องถามว่ามีกี่ท่านมีกี่ท่านที่ขับคะ
จริงๆมีหลายท่านครับ
จริงๆมีหลายท่านนะจริงๆมีหลายท่านก็เจอท่านนี้ก็กัปตันฟุกนะครับหันกล้องให้ตัวเองหน่อยครับ
<laughs>
จากไหนคะพี่พูดหน่อยค่ะพี่
Pumpkin Art Town ครับผม
Pumpkin Art Town นะครับเนี่ย ถ้าใครสงสัยว่าเด็กลงเรือได้ไหมดูอย่างอากูดนี่กี่ขวบเนี่ยกี่ขวบ
กูดลงได้ไหมกูกี่ขวบพูดสิกี่ขวบ กี่ขวบครับ
2 ขวบครับ
2 ขวบครับชอบไหมครับ
ส่วนคนท้องลงได้ไหมก็เนี่ย
คนท้องนี่ก็ท้องอยู่ก็ลงได้นะ
แต่ท้องแรงเล็ก
ไม่ต้องกลัวว่ามันกระแทกอะไรแรงมันไม่เหมือนในทะเล
อันนี้คนท้องท้องหมูกระทะก็ลงได้ไม่อ้วกไม่เมาเรือไม่เมาเรือ
โอเค เนาะถ้ายังไงก็ สงสัยอะไรยังไงก็ไปที่เพจ Facebook เพจ Facebook ของ
อะไร
Pumpkin Art Town ละกันเนาะ
art town
เขามีกิจกรรมเยอะ
ของเราที่จองมาคือแพ็กเกจ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ราคา 3,800 บาทเนี่ยก็ได้จะประมาณนี้ก็มี2 drink 2บราวนี่แล้วก็1คัพเค้กให้แล้วเราก็สั่งอาหารเพิ่มเติมมานะครับ
อ่า
ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเสียเวลา กัปตันฟุกเขาเดี๋ยวเราก็
พี่ปุ๊ก
กลับไปแล้วก็เดี๋ยวเราสรุปให้อีกครั้งนึง บรรยากาศดีจริงๆไม่อยากให้หมดเวลาเลย
ขอบคุณค่ะ
เออโอเคบ๊ายบาย
ถามว่าร้านอาหารทำไมไม่เห็นรู้จักอะไรอ่ะ
เออ
เราก็ไม่รู้นะ
ปึ๊บ
ลงเพลงลงเพลงหน่อย
อ่ะถึงแล้วตอนนี้ก็คงเคงคงเคงนี่ท่าเรือ ของ Pumpkin Art Town Cafe and Restaurant ชื่อเต็มๆนี่
ตรงไหนเราต่อไป
ตอนเย็นๆก็นั่งชิลได้นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพวกเราก็น่า จะหิวอะหิว
ใช่เดี๋ยวไปกินต่อ
หิว เดี๋ยวคงได้กินอาหารต่อ ทริปนี้วันนี้ก็จบแล้วนี่เพลินมาก เดี๋ยวเรารอทาง
อัน มีไหมไม่มีจ้ะ
กัปตันฟุกนี่ผูกเชือกเรือให้แป๊บนึงนะครับทำการ เทียบท่าเรือเพื่อที่จะลงนะ
ให้พี่ดีค่ะ
ให้ทีเดียว
นี่ก็สั่งอาหารให้กูกินเลย
แรกๆเนี่ยแรกๆอ่ะหลานก็หน้าเหวอเหมือนกันนะแต่พอพ้นไปสักประมาณ 10 นาที
ดูผม ดูทรงผมด้วย
เป็นไรนะทรงอะไรนะ
ดูทรงผมด้วย แล้วก็บอลเลย
สนุก สนุกสนุก
พี่เดียให้พี่
กระบัง
ให้
สนุกนะครับ
ให้กินน้องด้วย
ให้กินเอาน่าจะเป็นนู้นเนี่ยเพราะเรา
โอเคครับเชิญเลยครับ
เขาไปเที่ยวต่อไป มาครับมาครับมา
โอ้ย
โอเค
ลง
เดี๋ยว
โอ้ลงมาแล้ว
อาหารนี่เอา
เดี๋ยวมีพนักงานเอา
อ๋อโอเคเดี๋ยวมีพนักงานเอาให้นะ
ไปครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ไม่มีอะไร
อ่า
โอเค
เดี๋ยวแล้ว
เรียบร้อยเนี่ยครับเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเอาให้พนักงานเอาไปให้ที่โต๊ะครับผม
โอเคได้คุณฟุกครับโอเคบริการดีมากนะ
นะครับ
จริง เรียบร้อยแล้ว
ไม่รับเหรอ
เขาใช่เขาไม่รับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอกก่อนนะว่า ไป
ตรงไหนดีอะ ข้างในร้านตรงนั้นเลยได้ไหมอะ
เอาเย็นๆตรงนี้นะตรงนี้นะเดี๋ยวจะเอาฝั่งกลาง
ก็จะมีข้างในตรงกลางร้านมันมีอาหาร
เอาตรงกลางได้
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟัง ว่า พนักงานบริการดีมากแล้ว พนักงานเขาไม่รับทิปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิปที่นี่ก็จะเป็นทิปรวมเนาะ
อ๋อคือสอดไส้ไปแล้วในแพ็กเกจ หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ แต่จริงๆเขาก็เป็นทิปรวมนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้จะให้ทิปน้องเขาก็ เขาไม่รับไม่เป็นไร วันนี้เราทำอะไรเนี่ย
ล่องเรือ
ล่องเรือชมวิถีชีวิตริมเม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ ก็คือที่ Pumpkin Art Town เนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจในการที่จะล่องเรือ มันมีทั้งหมด3แพ็กเกจเนาะ
มีแบบ1ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง และ 3 ชั่วโมงแล้วก็ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ลองไป search ดูแล้วก็ดูในแฟนเพจของ Pumpkin Art Town แล้วกันเนาะว่าราคามีเท่าไหร่บ้าง เพราะว่าวันนี้เราพาหลานเที่ยวอีกแล้ว
ตามหลานเที่ยวอยู่
ก็มา1ชั่วโมงเร็วมากใช่
ไปครึ่งชั่วโมงกลับครึ่งชั่วโมงที่แบบ
ได้2 spot นะครับที่จองไว้ก็
อืม
ไปแวะที่วัดโบสถ์แล้วก็ให้อาหารปลาแล้วก็จะไปแวะตรงเวิ้งที่มันกว้างๆครับของเม่น้ำเจ้าพระยา take view ไป
แวะ เท ควิว แบบบรรยากาศ
คือณตอนที่เราจองมานี่มันประมาณสัก4จริงๆอ่ะจองไว้คิวอ่ะคือ 4:30
ใช่
แต่ว่าน้ำอ่ะมันขึ้นเยอะเขาก็เลยโทรให้รีบมาเราก็มาแบบ
ใช่
ฉับพลันทันด่วนเลยเรารีบเลยแหละเรารีบเลยก็ไม่มีเวลาพูดพร่ำทำเพลงก็อยู่ดีๆก็ขึ้นปั๊บขึ้นเรือไปเลยนะครับประมาณอย่างนี้
รีบเลย
ก็บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีแล้วก็พนักงานบริการดีมากในแพ็กเกจที่เราจองมาแพ็กเกจแรกเนี่ยคือราคา 3,800 บาทล่องเรือ1ชั่วโมงแล้วก็ในแพ็กเกจเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ2 drink ในน้ำ2 drink นั้นมี
ช็อกโกแลตเย็น
แล้วก็
แล้วก็น้ำน่าจะเป็นแตงโมหรือเบอร์รี่ปั่นเนี่ยแหละเราไม่ได้ชิมนะ
แตงโม ประมาณแตงโมปั่นชิมมาแล้วแตงโมปั่นแตงโมปั่น
แตงโมปั่นอ๋อแตงโมปั่น อืม
แล้วก็มีบราวนี่2ชิ้น
ใช่แล้วก็คัพเค้ก1
แล้วก็มีคัพเค้ก1ชิ้น
แล้วก็น้ำดื่ม4ขวด
ประมาณนี้ น้ำดื่ม4ขวดแล้วก็มีอาหารปลาให้ประมาณถัง10
1
ลิตร
10ลิตรใช่ๆ
ถัง10 ลิตรก็ที่โยนให้อาหารปลากันไปตรงหน้าวัดโบสถ์นะครับจากที่ Pumpkin Art Town ไปถึงวัดโบสถ์นะก็คือประมาณ30นาทีแล้วนะครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็จริงๆมันแป๊บเดียวมากเลย
ใช่แต่เรารีวิวไป
เพราะบรรยากาศมันดีเราดูวิวมัน take time เนาะก็แป๊บเดียวจริงๆพอวนเรือกลับมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับเวิงน้ำ
เออ ใช่กลับมา
ไว้แต่นี้
route เดิมนั่นแหละ
กลับมา route เดิมแหละใช่กลับมา
ใช่
route เดิมเนาะก็เพลินดี take time ดูวิว
อืม
ผ่อนคลายนะครับถ้าถามว่า พาลูกๆเด็กๆมาได้ไหมอย่างหลานผมเองเนี่ย2ขวบ
2ขวบ
กว่าๆก็มาได้อย่างน้องสาวผมเองก็ท้อง
ใช่ มีน้องอีกคนหนึ่ง
มีน้องอีกคนนึงมาที่ท้องก็
อืม
ขึ้นเรือได้นะครับมันไม่ได้แบบกระแทกเหมือนแบบว่าตอนที่แบบนั่งเรือที่ทะเล
อืม เราไปทะเลนะอืม
คนละ feel เลยแตกต่างกันเลยนะครับ
ล่องเรือไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
กัปตันขับแบบดีอะ
ใช่ก็ได้สัมผัสบรรยากาศวิถีริมเม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็
เออ ได้ลองขับเรือด้วยใช่ไหม
ได้ลองขับเรือก็ ผมว่าต้องมาลองเองต้องมาลองเองเนาะต้องมาลองเองเราบอกไม่มันเราบอกความรู้สึกได้แต่ว่ามันไม่เหมือนกับมา take experience
อืม
ด้วยตัวเองจริงๆหรอกเนาะโอเค
อืม ใช่ หลานสนุกมากเยอะ
หลานสนุกมาก10 นาทีแรกหลานหน้าเหวอ
ไม่ครั้งแรกครั้งแรกของหลานครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกเนาะครั้งแรกเขาก็จะตื่นเต้นหน่อยแต่หลังจากนั้นเขาก็
อืม
เนี่ยตามรูปที่เห็นตามคลิปที่ได้ดูไปนะครับ
อืม
หวังว่าเดี๋ยวเราขอปิดคลิปเลยดีกว่า
ใช่
เนาะหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจ คลิปนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง DearLy เจอนี่ ของเราด้วยจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ออกมาอีก
ค่ะ
อ้าวฝากสิฝากไป
<giggles> ฝากแล้วฝากแล้วฝากอีก
ฝากแล้วโอเค เนาะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปกันก่อนแล้วนะ มาแล้วครับสวัสดีครับ